รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ลงพื้นที่สร้างความเข้าใจแก้ไขปัญหาหนี้สิน กองทุนฟื้นฟู และพัฒนาการเกษตร จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 7 มิถุนายน 2568 ณ ห้องประชุมอาคารวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายพิชัย ชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟู และพัฒนาเกษตรกร เป็นประธานเปิดโครงการประชาสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมพบปะกับสมาชิกกองทุนฟื้นฟู และพัฒนาเกษตรกรในพื้นที่นายพิชัยกล่าวว่าการจัดโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินงานของกองทุน และแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกรอย่างถูกต้องโปร่งใสและเป็นรูปธรรม เพื่อให้เกิดความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการช่วยเหลือเกษตรกร และให้สมาชิกกองทุนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดสำหรับสำนักงานกองทุนฟื้นฟู และพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันมีสมาชิกเกษตรกรกว่า 200,000 ราย โดยมีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน เพื่อขอรับการแก้ไขปัญหาหนี้สินจำนวน 10,587 ราย คิดเป็นมูลหนี้รวมกว่า 18 ล้านบาททั้งนี้กองทุนได้ดำเนินการชำระหนี้แทนเกษตรกร ตั้งแต่ปี 2549 จนถึงปัจจุบัน จำนวน 584 ราย คิดเป็นมูลหนี้รวมกว่า 240 ล้านบาท สามารถรักษาที่ดินทำกินให้แก่เกษตรกรได้รวม 608 แปลง คิดเป็นพื้นที่กว่า 3,000 ไร่ นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือจากสถาบันการเงินภาครัฐ 4 แห่ง ได้แก่ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ธกส. ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อมแห่งประเทศไทย SME Bank ในการช่วยลดภาระหนี้ให้กับเกษตรกรสมาชิกอย่างต่อเนื่อง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ย้ำว่ารัฐบาลมุ่งมั่นให้ความสำคัญให้กับการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร เพื่อสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับภาคการเกษตรของประเทศ
เบื้องต้นจำนวน 50,621 รายที่เหลือเมื่อคณะรัฐมนตรีได้มีมติขยายให้กลุ่มเป้าหมายภายใต้ไม่เกินวงเงินตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่
เขาปลูกข้าวโพดเลยเยอะเลยครับแล้วก็ข้าวโพดมาบ่มทำ